สวัสดีครับ MayDic เองนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีกด Hold Electric แบบ Perfect นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Perfect Electric แล้วกันนะครับ ก็ Electric เนี่ยก็คือท่านี้เนาะ นะแต่ว่าเราจะกดแบบ Perfect เนี่ยมันทำให้ท่าออกเร็วขึ้น ก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกเนาะเกี่ยวกับ Hold Electric แนะนำจะให้ดูคลิปก่อนหน้านี้นิดนึงนะ เพราะว่าผมเนี่ยในคลิปนั้นผมได้บอกวิธีเซตปุ่มแบบพิเศษที่ทำให้แบบ มันกดง่ายขึ้นและคือจอยที่จะกดท่านี้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นจอยที่ หนึ่งเป็นจอยที่อาจจะต้องมีปุ่มพิเศษ นิดนึงแถวๆนี้นะครับเป็นอีกปุ่มหนึ่งที่เราสามารถปรับได้หรือว่าแถวนี้ก็ได้นะ ก็จะกดง่ายขึ้นเพราะว่าเราสามารถตั้งปุ่มพวกนั้นนะเป็นปุ่มต่อยหรือปุ่มทิศทางได้เพราะว่าเราอยากจะกดต่อย พร้อมกับทิศทางหน้าใช่ไหมครับสำหรับฝั่งขวาเนี่ยเวลาเราดูฝั่งขวาเนี่ยมันจะกดหน้าแบบนี้ไม่ได้ใช่ไหมคือฝั่งซ้ายกดแบบนี้ได้ใช่ปะ ฝั่งขวากดไม่ได้ ยากนะครับเพราะงั้นถ้ามีปุ่ม พิเศษตรงนี้แถวๆนี้เราสามารถตั้งเป็นปุ่มต่อยได้หรือว่า พิเศษแถวๆนี้สามารถตั้งเป็นปุ่มหน้าได้ ใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าใครที่มีจอยแบบแบบผมเนี่ยคือแบบเป็น layout basic เลยคือมีปุ่มทิศทางสี่ปุ่มแล้วก็ปุ่มโจมตีแปดปุ่มนี้เราสามารถที่จะปรับ ปุ่มใน Steam หรือว่า PlayStation ก็ได้นะครับให้มันขยับซ้ายลงขวาเนี่ยมาทางขวาปุ่มหนึ่งก็เป็นซ้ายลงขวาแบบนี้แล้วก็โจมตีหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ปะ แล้วก็ปุ่มซ้ายสุดเนี่ย สองบวกสามนะครับเป็นสองบวกสามก็จะกดง่ายขึ้นมากนะความแตกต่างระหว่าง Electric ธรรมดากับ Perfect Electric เนี่ยก็คือความเร็วนะครับ Perfect เนี่ย ก็คือ Electric ธรรมดาที่เรากดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากกว่านั้นแล้วคราวนี้ มันเร็วเนี่ยที่สิบสามเฟรมคือออกตั้งแต่กดหน้าปั๊บจนถึงโฮออกเลยเนี่ยสิบสามเฟรมนะครับ เป็นท่า launcher ที่เร็วน่าจะเร็วที่สุดในเกมแล้วที่ไม่ได้เข้า stance อื่นมาก่อนนะครับตอนนี้มาดูกันว่าทำไมมันเร็วได้ขนาดนั้นนะปกติเนี่ย Electric เนี่ย startup ที่โชว์ในหน้าจอเนี่ยมันจะอยู่ที่สิบเอ็ดเฟรมใช่ไหมครับแต่ว่าสิบเอ็ดเนี่ย มันนับเริ่มจากตอนเรากดต่อยแล้วมันยังไม่นับรวมตอนที่เรากดทิศทางคราวนี้ถ้าเราได้ออกสิบสามเนี่ยแสดงว่าเราต้องกดทิศทางก่อนอันเนี้ยแค่สองเฟรมใช่ไหมครับมันเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่า Kazuya เนี่ยมีความพิเศษตรงที่แล้วก็เลน่าด้วย พิเศษตรงที่เวลาเรากดโฮเนี่ยเราแค่กดหน้าหน้าเราปล่อยแล้วเฉียงได้เลยคือหน้าเราปล่อยไปลง แล้วเฉียงหรือหน้าเราปล่อยเฉยๆเลยก็ได้แล้วเฉียงก็ได้นะครับเท่ากับว่าเราต้องกด input เพิ่มอีกแค่สอง input ก็คือหน้าแล้วปล่อยใช่ป่ะแล้วค่อยเฉียง นะสิบเอ็ดบวกสองก็เป็นสิบสามนะครับ เร็วมากแล้วพอมันสิบสามเฟรมปั๊บเนี่ย Electric เลยกลายเป็น launcher ที่ เอ่อ บวกห้า on block ออกสิบสามเฟรม ปกติ launcher เนี่ยอยู่ที่สิบห้าเฟรมนะมาตรฐานดีป่ะดีจัดแต่ยังข้อเสียคือมันก้มหลบได้นะครับพอมันออกที่สิบสามเฟรมแล้วเนี่ยเราสามารถเอามันไปใช้ punish ท่าลบสิบสามได้คือปกติลบสิบสามเนี่ยมันจะไม่โดน launcher ใช่ป่ะจะไม่โดน combo ยาว แต่ว่าถ้าเรากด perfect ได้ มันก็จะ punish ได้นะครับสำหรับ Kazuya หรือเอาไปกด combo บาง combo ที่ปกติอาจจะไม่ใช่แบบว่า combo ยาวมาก ให้แรงขึ้นได้อีกอะไรเงี้ยนะครับมันจะมีอยู่ combo หนึ่งที่กดยากมากนะครับก็คือ combo counter hit เอ่อเฉียงลงหน้าสองของ Kazuya ที่มีมาตั้งแต่ภาคที่แล้วแล้วนะเป็นน่าจะเป็น combo ที่แบบต่อกันของสองท่าที่ยากที่สุดในเกมวิธีกดฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีวิธีกดหลักๆอยู่สองแบบก็คือ กด สามปุ่มตอนสุดท้ายเนี่ยพร้อมกันด้วยมือซ้ายหรือกดสามปุ่มพร้อมกันด้วยมือขวานะครับทำไมต้องใช้มือเดียวกดสามปุ่มเพราะว่ามันใช้สองมือแล้วมันจะกดติดเฉียงไม่พร้อมกันนะครับสำคัญมากสำหรับ Perfect Electric นะครับต้องกดเฉียง นะคือถ้าเป็น Electric ธรรมดาเนี่ยไม่ต้องพร้อมกันก็ได้ไม่ต้องเฉียงก็ได้ครับแค่กดต่อยกับหน้าพร้อมกันก็พอใช่ไหมแต่ถ้าจะเอา Perfect ต้องกดพร้อมกันเลยนะเพราะงั้นเนี่ยการใช้มือเดียวกดมันจะทำให้ติดง่ายกว่าคราวนี้เอามือแบบมือซ้ายกดสามปุ่มก่อนครับถ้ามือซ้ายกดสามปุ่มเนี่ยมือขวาจะต้องเป็นตัวกดหน้านะ เราจะใช้นิ้วโป้งนะครับ กดที่ขอบขอบปุ่มหน่อยแล้วก็สไลด์ออกนะครับอันนี้คือสำหรับเฉพาะตอนกดใน neutral เนาะคือถ้าเราจะกด ใน neutral เนี่ยเราอยากได้ perfect มันต้องติดติดแค่เฟรมเดียวใช่ไหมไอ้หน้าเนี่ย แต่ถ้าเป็น block stun เวลา จะ punish หรือว่าใน combo ใช่ไหมครับเราจะกดค้างแล้วค่อยสไลด์ออกตอนจะใช้ท่าจริงก็ได้นะแต่ว่าอันนี้เอาแบบใน neutral ก่อนก็คือเรากดขอบแล้วสไลด์ออกอย่างนี้นะปึ๊บ ได้เฟรมเดียว พอสไลด์ออกปั๊บให้เรากดมือซ้ายลงไปครับก็คือนิ้วก้อยเนี่ยกดต่อย นิ้วกลางกดลงนิ้วขวากดหน้านะครับก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่า แบบนี้นะครับ ได้ perfect ความยากของมันเนี่ยไม่ได้อยู่ที่กดให้เร็วแต่ กดหน้าปั๊บให้เว้นหนึ่งเฟรมพอดีนะครับความยากคือจากจังหวะเว้นเนี่ยแหละนะ แล้วก็กด เฉียงลงบวกต่อยนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเราอยากใช้มือขวากดสามปุ่มนะครับ ให้เราใช้นิ้วชี้ซ้ายเนี่ย เหมือนกันเลยก็คือกดหน้าแล้วสไลด์ออกแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้ว ให้ทาบนิ้วโป้งนะครับ กดหน้าบวกลงแบบนี้แล้วก็ นิ้วนางหรือนิ้วกลางก็ได้แล้วแต่ถนัดกดต่อยนะครับ แบบนี้นะ ผมรู้สึกว่าวิธีนี้ยากกว่าหน่อยผมถนัดใช้มือซ้ายกดสามปุ่มมากกว่า นะ แต่ใครอยากลองแบบนี้ก็ไปฝึกกันดูได้นะสำหรับฝั่งขวาเนี่ยก็คล้ายๆฝั่งซ้ายเลยนะครับแต่ว่าพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราต้องตั้งปุ่มเพิ่มอีกปุ่มหนึ่งที่ผมไม่ได้บอกไว้ในคลิปที่แล้วเนาะก็คือ ตอนที่ผมตั้งเนี่ยผมจะเหลือปุ่มนี้ไว้ใช่ไหมครับไม่ได้ใช้อะไร ปุ่มนี้เนี่ยให้เราตั้งเป็นเดินหน้านะครับ นะเดินหน้าด้วยก็สำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องที่แบบไม่อยากให้มันมีปุ่มซ้ำคือแบบสองปุ่มที่แบบใช้กดแล้วมันออกปุ่มเดียวท่าเดียวกันซ้ำนะครับ เอ่อบนจอย เนี่ยมันมี D-pad ใช่ไหมทิศทาง กับ analog ทิศทางใช่ไหมครับ ให้เราตั้งอันเนี้ยเป็น D-pad ส่วนอันเนี้ยเป็น analog ได้นะครับมันก็จะไม่ซ้ำกันแล้วนะ นะครับเผื่อใครซีเรียสเรื่องนั้นนะ โอเควิธีกดเนี่ยเหมือนเดิมมีสองวิธีเอาวิธีแรกก่อนก็คือใช้ มือซ้ายเนี่ยกดสามปุ่มใช่ไหมครับให้เราใช้ปุ่มเนี้ย นิ้วชี้ แท็บขึ้นแท็บลงก็ได้แท็บลงอาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันติดปุ่มอื่นใช่ไหมถ้าอยากได้เฟรมเดียวเนี่ย เอาขึ้นก็ได้นะ แบบนี้ อ่ะโอเค perfect นะครับแต่ว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องแบบปุ่มแรกต้องเฟรมเดียวก็ได้นะถ้าเราจะใช้ใน combo หรือใน punish นะไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าอยากใช้ใน neutral แล้วแบบสิบสามเฟรมอะไรเงี้ย แต่ว่าสิบสี่กับสิบสามแทบจะไม่ต่างกันนะครับใน neutral อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราใช้ มือซ้ายครับนิ้วกลางหรือนิ้วชี้ก็ได้แล้วแต่นิ้วกลางอาจจะนิ้วนางเหรอแล้วแต่แล้วแต่ถนัดแล้วกันนะครับแต่ว่าเอาไว้ได้ปุ่มหน้า สไลด์ออกแล้วมือขวาเนี่ยกดลงนะครับกดหน้าแล้วกดต่อย นะต่อยสอง นะครับ แบบนี้นะ ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ถนัดนะ วิธีกด combo counter hit เฉียงสองนะครับแล้วก็โฮเนาะ ปกติเนี่ยถ้าเราโฮ electric แล้วไม่ perfect เนี่ยมันจะลอยต่ำๆใช่ไหมครับ แต่ถ้ากด perfect ปั๊บ หลังจากเอ่อ counter hit เฉียงสองนะมันจะลอยแบบเมื่อกี้เลยแบบเหมือนโฮปกติเลยนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถ combo ได้ต่อได้เยอะกว่าตอนนี้วิธีกดเอ่อเฉียงสอง counter hit เนี่ย มีประมาณสามแบบหลักๆก็คือแบบแรกนะครับใช้มือซ้ายเนี่ยกดทิศทางก็คือกดเฉียงใช่ไหมมือขวากดต่อย นะ วิธีที่สองเนี่ยก็คือใช้มือซ้ายมือเดียวกด เราจะกดใช้สองนิ้วนี้ใช่ไหมกดทิศทางนิ้วก้อยเนี่ยกดต่อยนะครับ ก็ได้แต่ว่าวิธีผมที่ชอบใช้ที่สุดก็คือ ใช้ นิ้วกลางนะครับนิ้วกลางกดลง แล้วก็นิ้วโป้งขวาเนี่ยกดหน้า แล้วก็ใช้นิ้วกลางเนี่ย กดต่อยสองนะครับที่ต้องใช้นิ้วโป้งกดหน้าเนี่ยเพราะว่าพอกดเสร็จปั๊บ พอกดเสร็จปั๊บเนี่ย ผมจะค้างนิ้วโป้งไว้เลยครับดันหน้าค้างไว้เลย นะ พอดันหน้าค้างไว้เนี่ย พอถึงจังหวะกดโฮจริงๆผมจะสไลด์ออกแค่นั้นนะครับแล้วกด มือซ้ายลงไปสามปุ่มแบบนี้นะครับ นะมันก็จะติด ได้เหมือนกันคือเราไม่ต้องแบบว่า สไลด์ออกเร็วนี้ก็ได้กดค้างก็ได้แค่แค่ต้องการจังหวะสไลด์ออกเว้นหนึ่งเฟรมแล้วกดอันนี้แค่นั้นเองนะครับ ก็จะติดนะแล้วก็เทคนิคในการเอ่อดูว่าเราควรจะกดจังหวะไหนใช่ไหมครับเอ่อที่ผมชอบใช้ก็คือดูแอนิเมชันของตัวละครว่า เออมันถึงท่านี้แล้วนะแล้วเราค่อยกด จะดูอีกฝั่งก็ได้ว่าเขาโดนต่อยแล้วแบบ ล้มไปถึงประมาณไหนแล้วเราเริ่มกดนะแต่ว่าผมจะแนะนำให้ดู Kazuya มากกว่าเพราะว่า เราเจอตัวละครได้หลายหลายแบบใช่ไหมครับมันล้มท่าเดียวกันแหละแต่ว่ารูปร่างตัวละครอาจจะไม่เหมือนกันทำให้กะยากนะครับแนะนำให้ดูแค่ Kazuya เพราะว่ามันมันเหมือนกันตลอดเหมือนเดิมตลอดใช่ไหม ผมจะชอบดูมือ Kazuya นะครับ มือกับเท้าสองอย่างเลือกเอานะครับ ถ้าดูที่มือเนี่ยมือขวานะพอมันต่อยเสร็จแล้วมันชักกลับเนี่ย พอมือมันอยู่แถวเนี้ยอยู่หลังมือซ้ายนิดนึงมือขวาอยู่หลังมือซ้าย ใช่ปะ เริ่มสไลด์ออกเลยนะครับแล้วก็กดโฮเลยหรือถ้าดูเท้าเนี่ยจริงๆดูเท้าอะดูง่ายกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเรา จะต้องเดินหน้าเฟรมหนึ่งใช่ไหมพอมันชักเท้ากลับเนี่ย แสดงว่าเราเดินได้พอเราเดินได้ปั๊บเออสไลด์ออกเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะอันนี้ถ้ากดไปพร้อมกัน เห็นปะมัน ดึงกลับแป๊บนึงแค่แป๊บเดียว พอดึงกลับปั๊บเริ่มเลยเริ่มสไลด์ออกแล้วกดปุ๊บเลยนะอ่าอีกเทคนิคนึง ก็คือการดูว่าเราเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเรากดเป๊ะแล้วทำไมมันยังไม่งัดอีกวะนะให้เรามานับเฟรมด้านซ้ายได้นะครับ ถ้ากดถูกต้องเนี่ย โอ้ไม่ใช่ ถ้ากดถูกต้องเนี่ย เอ่อ ตั้งแต่เฟรมที่เรากดสองเฉียงสองนะครับ counter hit เนี่ยนับไปจนถึงเฟรมที่เรากดโฮเนี่ยจะต้องสี่สิบเก้าเฟรมพอดีนะครับ ถ้าน้อยกว่านั้นไม่ติด มากกว่านั้นเฟรมเดียวก็ไม่ติดก็คือห้าสิบเนี่ยไม่ติดแล้วนะครับ สี่สิบเอ็ดใช่ไหม สี่สิบเอ็ดบวกหกนะครับเป็นสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้านะจำไว้ครับสี่สิบเก้าเฟรมที่สี่สิบเก้านะแล้วก็ถ้าเรากดพลาดเนี่ยมันจะต่ออะไรได้บ้างใช่ไหมครับสมมติกดพลาดเนี่ยกดอันเนี้ย ถ้าเป็นเฉียงสองซ้ำเนี่ยเหมือนจะไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเป็น electric ไม่ perfect อะเหมือนจะได้ นะครับ อันเนี้ยเหมือนจะได้แต่ผมกดไม่เป็นนะแต่เคยเห็นว่าได้นะครับก็เลยคิดว่าถ้าจะฝึกพยายามฝึกให้แบบ กด ช้าดีกว่ากดเร็วถ้าจะกดนะนะมันจะได้ต่อ combo ได้นิดนึงส่วนตอนอยู่ฝั่งขวาเนี่ยเราจะกดเอ่อ counter hit ด้วยสามปุ่มนี้นะครับก็คือวางอยู่แล้วใช่ปะกด หรือจะกดด้วยการใช้ นิ้วกลางกดลงก็ได้นิ้วชี้ขวาเนี่ยกดเดินหน้าปุ่มนี้คือเดินหน้าใช่ไหมของเรา แล้วก็นิ้วนางกดต่อยก็ได้เหมือนกันแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะใช้สามปุ่มเลย พอสามปุ่มปั๊บเนี่ยกดเดินหน้าค้างเหมือนเดิมพอถึงจังหวะที่จะโฮยกนิ้วออก กดสามปุ่มนะ อ่ะ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าวิธีกด เออวิธีดูสิแต่ว่าวิธีดูแอนิเมชันเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงจริงๆก็ยังดูได้เหมือนเดิมนะก็คือมือขวา Kazuya ไปอยู่แถวๆเนี้ย นะก็เริ่มกดได้แล้วหรือว่าเท้าซ้ายก็เหมือนกันนะยังเห็นอยู่นะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ